เดี๋ยวเรามาฟัง หญิง คอทองแดงแชมป์โลก โอ้โหครูไม่อยากให้ฟังแล้ว สุดยอดจริงๆเลย อดีตแชมป์โลกคอทองแดง ประกาศหักดิบเลิกดื่ม แล้วก็เลิกขายด้วย เลิกขายสุรา เทเหล้าครั้งที่สองประเทศเบลเยียม เห็นไหม ของเยี่ยมๆอยู่ที่นั่นแหละ ลูกชื่อกลมิตรครองคิด ทองปัน อายุ 45 ปี เป็นผู้นำบุญอยู่ที่เมืองแอนเวิร์ป ประเทศเบลเยียม ได้เปิดร้านอาหารไทยอยู่ในเมืองแอนเวิร์ปมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ ลูกก็ได้รู้จักแล้วก็มาทำบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมประเทศเบลเยียม ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพุทธแอนเวิร์ป ได้ประมาณ 7 ปี ถึงแม้ว่าจะมาทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารที่ศูนย์เป็นประจำ แต่ลูกก็ยังคงดื่มเหล้าอยู่เป็นปกติ ทำนองที่ว่าวัดก็เข้า
เหล้าก็กิน
เหล้าก็กินขนาดแท้เลยค่ะ ลูกจะขออนุญาตเล่าประวัติการดื่มของลูกสักเล็กน้อย เพื่อจะให้ได้เห็นรายละเอียดบางประการอย่างมากมาย เพื่อเห็นว่า หากไม่ได้ดูรายการฝันในฝัน ของคุณครูไม่ใหญ่แล้ว ชีวิตของลูกก็จะตกตามมืดมิดไปกับน้ำนรกนี้สักเพียงใด กล่าวคือ ในหมู่บ้านที่ลูกเติบโตมาณอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอนี้ดังไปทั่วโลกแล้ว เขาก็ดื่มเหล้ากันทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกเองก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆเห็นไหม แสดงว่าผู้ใหญ่ดื่มให้ดูก่อน จนเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยสาว ก็เห็นก็ดื่มกันทุกคน กับผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างซะไอ้พันนั้น หนุ่มสาวก็ดื่มกันทุกคน ลูกก็เช่นเดียวกัน เนื่องจากดื่มไปแล้ว ยังชอบดื่มมากๆเสียด้วย เมื่อลูกลองตั้งใจจะดื่มแล้วมันต้องดื่มให้มันสุดไปเลย ตัวอย่าง ที่แสดงถึงความเป็นคนที่ชอบดื่มจัดมากของลูกคือ ลูกเนี่ย ได้เป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์หลังใหญ่ไว้แห่งหนึ่งอุ้ยสาธุ พอถึงวันฉลองลูกและคณะก็ไปร่วมงาน ที่วัดแห่งนั้น ปกติแล้วจะประกาศไม่ให้ดื่มเหล้าในวัด เนื่องจาก ในอดีต มักมีการดื่มเหล้าในงานเทศกาลต่างๆแล้วก็มีคนเมาฆ่ากันตายอยู่เป็นประจำเห็นอานิสงส์การดื่มสุราไหมเห็นไหม ขณะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ไปประกาศห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าในวัด ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้น ถูกยิงซะเอง ก็เคยมี แต่การประกาศห้ามดื่มเหล้าในวัดนั้น ก็ไม่อาจปิดกั้นความอยากดื่มของลูกได้ โดย ลูก ทำไง
เอาแบบใส่ภาชนะอื่น
ใส่ภาชนะอื่น ดื่มนอกวัด ดื่มนอกวัดนั้นไม่ใช่ มนุษย์คอทองแดง ถ้าดื่มมันก็ต้องดื่มกันเลย ในวัดแต่ไม่ให้พระ เห็นหรือเห็นก็ไม่รู้ โดยลูกแอบเอาเหล้ารินใส่ขวดกระทิงแดงขวดเล็กๆไว้นับร้อยขวด แล้วก็ใส่ไว้ในตะกร้า แจกจ่ายในหมู่เพื่อนฝูง ถึงเวลาอยากดื่มก็ได้ดื่มอย่างสบายอกสบายใจ พระและกรรมการวัดก็ไม่มาวุ่นวายกับลูกค่ะเพราะเขานึกว่าดื่มกระทิงแดง อามิตภะ ทำไมมีดวงปัญญาอย่างนี้ ทำไมเล่นฉลาดจัง จะมีวัดไหนบ้างนะที่ กล้าประกาศอย่างนี้เนี่ย จะดูซิว่า วัดไหนเป็นวัดแรกที่บอกไม่ให้โยมเอาเหล้า สุราเมรัยบุรีเข้าวัดแล้วจะไม่มีคนมาทำบุญที่วัดแล้วอดตาย อยากดูซิว่าจะมีมั่งไหม ครูไม่ใหญ่ว่า แค่พระประกาศไปบ่อยๆนี่นะ โยมจะซาบซึ้ง และเห็นใจพระท่านเอ็นดูเราท่านทำหน้าที่ของท่าน ชี้ขุมทรัพย์ให้ ไม่มีแค่โกรธหรอกเพียงแต่จะชื่นชม ต่อมาเมื่อมาอยู่ต่างประเทศ ลูกก็ชอบดื่มไวน์มาก ไวน์วอด เป็นชีวิตจิตใจ เป็นประเภทคอแข็งเสียด้วยค่ะ คือ ดื่มมากอย่างไรก็ไม่ค่อยจะเมา เหมือนคนอื่นๆดื่มได้ตลอดคืน ดื่มก็ไปเรื่อยๆบางครั้งไวน์ที่เก็บไว้ในห้องใต้ดิน เพื่อเตรียมเอาไว้ขายให้ลูกค้า ลูกก็แอบสามีเอามาดื่มครั้งหลายๆขวด พอหลายๆวันเข้ามันก็ทำท่าจะหมด บางครั้งลูกก็เลยต้อง
เอาน้ำมาใส่ขวดไวน์
ตบตาสามี โดยกรอกน้ำเปล่าใส่ขวดไวน์ ให้ดูเหมือนยังมีอยู่ โอ้ยเล่นฉลาดอย่างนี้นอกจากใส่ขวดกระทิงแดงเลย เนื่องจากขวดไวน์เป็นขวดมีสีไม่ใช่ขวดใสๆสามีก็ดูไม่ออก แล้วลูกก็ค่อยๆแอบไปซื้อเมื่อคืน เตรียมไว้ลูกค้าในภายหลัง โอ้ยเล่นฉลาดนี่ มีดวงปัญญาเรื่องนี้เหลือเกิน ครั้นเมื่อลูกกลับมาเมืองไทยที่หมู่บ้านเดิมนั่นแหละค่ะ ก็ไปปักหลักดื่มกันเลย แล้วคนในหมู่บ้านนั้นชอบดื่มกันมาก พวกหมู่บ้านอื่นที่รู้จักกัน พอได้ข่าวว่าลูกมาจากเมืองนอก ก็พากันมาตั้งวงเป่าแคน เสียงแคน แห่กลองยาวมาเยี่ยมถึงบ้าน มาทำไม มาท้าดื่มแข่งกัน ท้าดวลกันเลย เพราะได้ยินว่าลูกเนี่ยเคยดื่มเหล้า แข่งกับพวกผู้ชายแล้ว และพวกผู้ชายเนี่ยสู้ไม่ได้ ขอโทษ ดื่มเหล้าเพียวๆนะคะ ไม่มีผสมอย่างอื่น ครั้งนี้ก็เช่นกัน เป็นผู้ชายจากตำบลอื่นแห่กลองยาว เป่าแคนกันมาเพื่อจะมาชิงแชมป์ เราก็ปักหลักดื่มกันไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืน ปรากฏว่าพอได้3 วัน ผู้ชายอาเจียนออกมา ส่วนลูกไม่เป็นอะไร ดื่มต่อไปได้เรื่อยๆอยู่ได้นานถึง9 วัน 9 คืน อย่างนี้ไม่เรียกว่าแชมป์โลกจะเรียกว่า จนพ่อของลูกซึ่งปกติท่านก็ชอบดื่ม แต่พอเห็นลูกปักหลักแบบนั้นท่านเลยหยุดดื่ม เพื่อจะมาคอยดูแลลูก กลัว ว่าลูกจะเป็นอะไรไป คือได้แชมป์แต่กลัวลูกจะได้แชมป์เสร็จแล้วก็ตาย แต่ลูกก็ ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เมื่อปี 2546 ลูกได้ดูรายการอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้เห็นโทษภัยของการดื่มแล้วทำให้กลัวบาปกรรมมากค่ะ ตัวลูกจึงเลิกดื่มได้ ไม่อย่างนั้นลูกก็คงไม่แคล้ว ได้ไปชิงแชมป์แถวแถวนรกขุมห้าแน่ๆเลยค่ะ ถูกต้องมากถูกต้องมาก ถึงแม้ลูกจะเลิกดื่มเหล้าแล้ว แต่ร้านอาหารที่ลูกเป็นเจ้าของทั้งสองแห่งก็ยังขายเหล้าอยู่ ทั้งๆที่ใจหนึ่งอยากจะเลิกเหมือนกัน จนกระทั่งเมื่อต้นปีพ.ศ. 2547 นี้ ลูกเกิดกำลังใจขึ้นมาอย่างมหาศาล หลังจากเห็นตัวอย่างจากผู้นำบุญบางท่านที่กล้าประกาศหักดิบเลิกขายเหล้า ลูกเองก็เลยได้คิดว่า เอ๊ะ เราก็ น่าจะทำได้ แม้ว่าจะต้องอดทนและเหน็ดเหนื่อยที่จะอธิบายกับคนที่ไม่เข้าใจ ทั้งสมาชิกในครอบครัว และลูกค้า ที่มาทานมาดื่มอยู่เป็นประจำ แล้วในที่สุดลูกก็หักดิบเลิกขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด ได้อย่างสิ้นเชิงมาได้4 เดือนแล้วค่ะสาธุโอ้โห สุดยอดเลย วันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่จะมีการเทเหล้าเผาบุหรี่ที่จังหวัดยะลาเท่านั้น แต่ก็ยังมีวิธีเทเหล้าเผาบุหรี่ที่ร้านอาหารสวนบัวของลูกด้วยค่ะ คือร้านนี้ชื่อสวนบัว มีทั้งผู้นำบุญชาวไทยและชาวเบลเยียมในเมืองแอนต์เวิร์ป จำนวนมาก มาร่วมอนุโมทนาบุญกับการหักดิบเลิกดื่มเลิกขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดได้อย่างเด็ดขาด นอกจากนี้ยังมีสาธุชนชาวไทยและชาวเบลเยียมอีกหลายคน ที่ประกาศเลิกสูบบุหรี่ทั้งก่อนหน้างานและในวันงานอีกหลายท่านค่ะ สุดท้ายนี้ลูกขอกราบแทบเท้าครูแม่ใหญ่ที่ได้ให้ชีวิตใหม่แก่ลูกและชาวโลกอีกหลายหลายคนเจ้าค่ะ โอ้โหชื่นใจจังเดี๋ยวเรามาดูภาพที่เกิดขึ้น ได้ยากในโลกเทเหล้าเผาบุหรี่ประเทศเบลเยียมครั้งที่2จ้า
U van ons na het kort nieuws.
Drankkaarten. Voortaan is dit in het Thaise restaurant Swanbois in de Grote Pieterpodstraat dagelijkse kost. Want wijn of bier wordt hier voortaan niet meer geschonken. Hun inspiratie haalden ze in het boeddhisme.
De reden is omdat de Boeddha zei in zijn leven dat er bepaalde handelingen zijn die niet mogen gebeuren. Dus handelingen in wapens, verdovende middelen, mensenhandel, dierenhandel, dat is dat dat niet goed is voor de mensen. En de verdovende middel is ook inclusief alcohol.
De reacties bij de klanten waren tot dusver zeer uiteenlopend.
De reacties zijn allemaal verschillend. Sommige klanten begrijpen het, anderen begrijpen het niet en ja, lopen gewoon weg.
Maar er zijn vaste klanten die het eten gewoon is en zo, die blijven komen en hun eigen flessen alcoholische dranken meenemen.
Dus de klanten mogen ook hun eigen drank meenemen?
Ja, dat klopt. Ze mogen van wijn, bier, ja, alles van alcohol mogen ze zelf meenemen.
Dat het initiatief de kassa minder doet rinkelen voelen ze bij Swan Bois wel degelijk, maar dat houdt het restaurant niet tegen te blijven geloven in het concept.
We weten wel dat de winst een beetje naar achter gaat, want er zijn minder klanten die komen en de meeste klanten hier in België, ze drinken alcohol. Maar we weten wat we doen is goed en we staan er volkomen achter. Want we weten dat alcohol slecht is voor ons, voor ons lichaam. En dus we weten dat wat we doen is goed. En
Dus jullie gaan volhouden?
wij proberen goed vol te houden.
ก็ฝันในฝันวิทยาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องต้องรีบหักดิบ หักดิบไปเลยคนสวย ไม่ตกไปถึงอบายน้องเอ๋ยเมื่อตายบุญที่ทำต้องช่วย แถมเราพระเสียด้วยแม้ป่วยยังใจใส่แจ๋ว ขอใครก็เชื่อว่าแม่บุญเหลือเลิกขายเหล้าแล้ว หักดิบจึงแจ๋ว แจ๋วเสียจนต้องรีบ เลิกดื่มเลิกขายเลิกเมาน้องเอ๋ยก็เราอายุตั้งหลาย แล้วต้องรีบหักดิบ หักดิบให้ใจใส่แจ๋ว
กราบบอกหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ค่ะว่าลูกรู้สึกซาบซึ้งมากในพระคุณของหลวงพ่อที่หลวงพ่อให้ความเมตตาสั่งสอนลูกตั้งแต่ เปิดโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันมา ทำให้ลูกเป็นคนดี ขึ้นมาเยอะเลยเมื่อก่อนเนี่ยลูกก็ ศีลห้านี่ไม่ครบเลยค่ะตั้งแต่ หลวงพ่อสอนมาให้เลิกดื่มเหล้าลูกก็ เลิกดื่มเหล้าแล้วก็ ลูกเปิดร้านอาหารตอนนี้มีร้าน2ร้านพอหลวงพ่อบอกว่า เหล้านี่ไม่ดีสุราไม่ดีแอลกอฮอล์ไม่ดีลูกก็เลิกขายมาค่ะทำให้ชีวิตครอบครัวของลูกดีขึ้นค่ะรักคุณครูแม่ใหญ่มากแล้วก็ซาบซึ้งมาก
Ten tweede, ik vond het ook een goede gelegenheid om toch eindelijk eens te stoppen met roken en met te drinken. Vorig jaar heb ik verschillende pogingen ondernomen. Is me niet gelukt. Ik hoop dat deze keer samen met mijn Thaise vriendin het wel zal lukken en dat we ervan afgeraken.
Een prachtig idee van om te stoppen, voor de mensen te laten zien wat dat zo slecht is.
Ja.
Om te stoppen met roken en stoppen met drinken. Ik vind dat wel een goed initiatief zo. Ik vind dat dat meer moest gebeuren.
Ja.
Maar dat kun je hier niet vinden. De Belgische mensen kunnen dat niet vinden. Zo. Die doen dat niet.
Ja.
Zo. Daarmee, je moet wel getrouwd zijn met een Thai, voor te weten wat dat mentaliteit is. Zo. En die heeft me gevraagd of ik mee wilde komen. Zo. Maar gewoonlijk gaan we altijd samen naar de tempel. Ik vind dat een goed gevoel zo. En dan ruik je de reuk van de drank zo. Hè, dat dat niet zo goede reuk zo. Je ziet wat de drank doet met je lichaam zo.
Ja.
Je ziet wegkappen zo.
Ja.
<laughs> Ja, ik heb wel met een andere gevoel naar huis zo.
Ja.
Ja, ik heb wel een beetje meer, dan denk ik wel wat meer nog over de drank. Zo. Roken is geen probleem, want daar ben ik al mee gestopt.
Ah.
<laughs> Vorig jaar op september. Met drinken ben ik ook vol aan het afbouwen, zo, voor te stoppen.
Ja.
ไม่ตกไปถึงอบายน้องเอ๋ยเมื่อตายบุญที่ทำต้องช่วย แถมรอพระเสียด้วยแม้ป่วยยังใจใส่แจ๋ว โทใครก็เชื่อว่าแม่บุญเหลือเลิกขายเหล้าแล้ว หักดิบจึงแจ๋ว แจ๋วเสียจนต้องรีบ เลิกดื่มเลิกขายเลิกเมาน้องเอ๋ยพอเราอายุได้60แล้วพวกเราต้องรีบ หักดิบให้ใจใส่แจ๋ว
โอ้ ลูกเอ้ยโอ้60ก็ยังแจ๋ว โอ้โห ชื่นใจชื่นใจชื่นใจจริงๆเลยลูกเอ้ยลูกกัลยาณมิตรคลองคิดทองปานลูกพระราชอายุ45ปีเนี่ย ที่ หักดิบ เลิกเป็นแชมป์สุราเลิกดื่มเลิกขายก็ทำให้คนอื่นเขาเลิกด้วย เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลกเลยนี่ เตี่ยชื่นใจมากนะลูกนะโอ้ ชื่นใจชื่นใจนะลูกนะชื่นใจมากเลย โอ้ชื่นใจจริงๆเลยนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ดีงาม มันเกิดขึ้นไม่ใช่ง่ายนะสิ่งเหล่านี้จะต้องตัดใจ มากๆทีเดียวเลยแหละ เพราะมันหมายถึงรายได้ กับความคุ้นเคยของตัว ต้องตัดใจหักดิบได้นี่เลิกได้ โอ้ดีใจดีใจดีใจ ดีใจที่วันนี้ลูกได้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลก ในยามที่โลกขาดแคลนตัวอย่างดีๆให้ดู โลกได้เดินผิดทางมานานแล้ว ต่อจากนี้ไปโลกก็จะได้เดินถูกทาง โดยแรงบันดาลใจที่ลูกได้กระทำในคราวนี้ ลูกคือวีรบุรุษวีรสตรีผู้กล้าที่แท้จริงของโลก ขออนุโมทนาสาธุการ ให้บุญบันดาลให้ลูกทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอสมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ